วันนี้เรากินอะไร
สุกี้
เดี๋ยวเติมน้ำซุปก่อนจ้ะ
อือหือ ได้ครับ
เดี๋ยวไปเอาอีกนิดนึง
Japp.
อเล็กดูว่ามีอะไร มั่ง
Ska jag ta med det?
มี ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งมีไข่ซองไปแล้วก็มีหมู ตรงนี้มีซุป
อืม
แล้วก็ตรงนี้มีผักเยอะมาก
อืม
แล้วก็ตรงนู้นมีกระเทียมกับพริก
อืม
ครับแล้วก็มีซอสตรงนู้น
อืม
ครับ
จะแซ่บเลยทุกคน
โอ้ นี่ลิ
Tack så mycket.
น้ำจิ้ม
Tack så mycket.
ครับนี่ลิ
Tack. Ja. Ja.
น้ำจิ้มทุกคน จืดสำเร็จน้ำจิ้ม โอเค น้ำร้อนยังเล็ก
ใส่ทุกอย่างครับ ร้อนแล้ว
ร้อนแล้ว
Nej, så vi vänta tills maten blir klar.
โอ้ยพี่น้อง
แม่ใส่ตรงนี้
Ja, ska jag vispa äggen?
เว้นแต่
Jag vill göra det.
น้ำเดือดแล้วอ่ะทำพ่อ
Nej, jag vill göra det.
ไข่เอาตีไข่ให้แม่ก่อน
Nu ska jag vispa det.
ไม่ต้องทำแบบนี้เอามา
Men låt han hålla på nu.
ผมทำได้
ลาฮันวาระ
Jag vill.
Försök hålla den här rak så spiller du inte.
เอาวางลง
Mamma brukar ha den snett. Jag vill ha som mamma.
Ja, du klarar inte av det. Du ska ju vispa. Där ja.
ผมทำได้บอ
Oh!
ผมทำได้
น้องทำแล้ว
Exactly.
มันก็จะวุ่นวุ่นแน่ได้อจ้ะวันนี้กินสุกี้นะในอากาศติดลบ12พี่น้องจ๋าหนาวบ่จ้ะ
Suki party!
ไม่ใส่หมูลงไป
<laughs> ทุกคน ใส่หมู ครับ
Är det här min gaffel?
Ja. Det är bara att skölja av den här i ju. Du ska ju.
ใส่หมูลงไป
Du lägger in.
เอาไปดู
Mm.
ใส่ไป
Vänta, vi vill spela ut snart igen. Jag har sagt att det var min gaffel.
เทไข่ลงไป
ไม่ใส่อีกวะ
ก็แล้วแต่เล็ก เลยใส่อะไรก็ใส่ลูก
ใส่นี่
ตีไข่จ้ะ ให้มันเป็นเส้นแบบ นี้จ้ะ
Ta bort den på en gång.
ไม่ใช่เส้นลงไปบอ ใส่ทุกอย่าง
ใส่เส้นใส่ลูกชิ้นป๊าป๊าใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
Nej, tvättat
โอ้ยเล็กเยอะไปลูกป่ะใช้มือก็ได้ลูกอันนั้นตักยากใช้มือครับลูก
พาล้างมือแล้ว
ก็ล้างมือแล้ว
ทุกคนล้างมือแล้ว
Klocka för se hur mycket jag ätit.
น่าจะแบบ
มีลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาจากสุกี้วัน นี้
Så man kan se vad mer man har spist på den.
ได้
Nej, det tror jag inte.
Kan man inte?
Jag har haft det jättelänge, vet inte.
Jättelänge.
ร่วมด้วยช่วยกันจ้ะทุกคน โอเคใส่ผักลงไปเล็กใส่เลยครับลูก
จะใส่อีกคน อย่างนี้แล้วก็
ใส่ผักลงไป มีผักกาดผักบุ้งผักชีต้นหอมจ้ะทุกคน
Jag stämmer. Nej. Men du har inte gått, du har tagit den på dig då så ska det inte stämma.
Mm.
อย่างนี้ทุกคน
ใส่ไปอีกลูก
Mycket sallad. Är det packor?
ผักบุ้งผักกาด
ใส่อีกบ่แม่
และพอก่อนครับเดี๋ยวเอาไว้รอบสองครับ ปิดฝา โอเคปิดฝาทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจ้ะ
น้ำจิ้ม
เอาเยอะไหม
น้ำจิ้มเอาเยอะครับ
จะยกสูงไปไหนล่ะ ลงให้แม่หน่อย
Du också.
เอาไหม
Nej, jag tar det.
พริกกระเทียมใครจะเอา
Jag vill ha lite kyckling den här gången. Lite vitlök.
พริกกระเทียมพริกกระเทียมเอาเลยเฮ้ยเปิดฝาลูกเปิดวางบนผักนั่นแหละครับ
Ta lite sked. Ta lite chili.
ทำไมไฟมันเดือดแต่ตรงนี้นะไม่เข้าใจนะมันไม่เดือดแบบ
Har du någon del här?
พริกกระเทียม
Jag tar bara jag tar. Jag glömde min pinne.
Det var en kristall.
Tack.
ทำมา
รอ
สุกแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้ซุป
ยังไม่ได้สุก ยังไม่สุกครับไม่ใช่ยังไม่ได้สุกครับ มีเส้น มีลูกชิ้นมีหมู ทุกคน ก็น่ากินอยู่เห็นปะไม่เห็นมีหมูเลยเล็กหมูไปไหนหมูใส่กี่ชิ้นน่ะ
ดูแม่ผักบุ้งผักชี
It's a new thing.
ผักชี
ตั้งหน้าตั้งตาเรา เอาตักเลยคิดว่าได้แล้วล่ะ
โอเค
Vänta, oj då.
Bao Ying
โอเคตักได้
Bao Ying Shu.
ลูกชิ้นปลาต้องเอา
Jag börjar. Nej. Jo.
Lose Leo.
Nej, den som förlorar får vi ta.
Ah, du kan ta först lilla bebis.
Kom lilla baby.
แม่ใส่พริกเยอะ
Ja,
แม่ใช้พริกเยอะจ้ะอันพริกกระเทียมใส่น้ำจิ้ม
Oh my god!
เอาหมดเลยจ้ะเพราะว่าป๊าป๊าแบ่งไปแล้วไง
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
อะไรคือไม่เผ็ด
นี่
Men det ska jag ha kött också?
หมูอยู่ที่ไหนแม่ทำไมไม่มีหมู
แม่ให้เล็กใส่หมูอะไรทำไมไม่มีหมูล่ะ
ไม่ได้
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อนลูก
อือหือ
โอ้ยกิน
Matthew.
อากาศห่อนๆนี่กินกินซุปโอ้อากาศห่อนๆผัดว่าอากาศหนาวๆนะจ๊ะกินซุกี้กินซุกี้แบบห่อนๆสิเว้าจังสี่ผัดว่าอากาศห่อนๆผัดว่า <laughs> ทุกคน
อย่างนี้ทุก
กินอะไรกินอะไร
Ja, en köttbit.
ให้ตักให้ไหมแม่ ตักได้ปะลูก
Jag vill ha kött, mamma.
เชิดมีลูกชิ้นมีนี่ก็เอาก่อนสิลูกได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเดี๋ยวจะลงใหม่อะครับลูกลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งกินปลาลูกชิ้นกุ้งอ่ะนั่นแหละทุกคนกะ
Aj, det sprutar på min hand.
อันนี้คือหนุ่มๆขอมาจากสุกี้เนาะ
Jag kan få
พอดีว่าให้ป๊าป๊าซื้อของให้อันซื้อไปร้านเอเชียนะจ๊ะ
Yes.
ก็เลยได้ลูกชิ้นปลามาแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งมา
I don't find it first.
แล้วก็
Oj, förlåt.
ซื้อน้ำจิ้มมาเพราะว่ากะบ่มีน้ำจิ้มจังซี่นะจ๊ะก็เลยได้กินสุกี้จ้ะมื้อนี้มีหมูอยู่แล้วจังซี่ก็เลยได้แบบโดนแล้วบ่ได้กินนะทุกคนหั่นล่ะ
กินอะไรปะ
กินเลยกินเลยบ่ต้องท่า
Han har börjat.
กินเลยไม่ต้องรอเดี๋ยวจะลงใหม่
Lägger in lite sås, lite mer sås.
วอปะปะ
Nej, mätt jag snott min sked tror jag. Har inte du en sked till dig eller?
ใครจะเอาหมูเนี่ยอ่ะ
Varför din sked?
Jag vet. Ja, det är Alexander, har du två skedar?
Nej, jag en.
ยายฮอตถู
Har du två? Ah, okej.
Du kan ta en för.
<laughs> Tack så mycket, vad snällt vad jag kan få en. Ah, oh, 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 oh.
อะไรอ่ะ
<laughs> Varm.
เออ
ต้องชิมน้ำซุปก่อน
ต้องชิมน้ำซุปก่อน
สุดยอด
สุดยอดเหรอ
Åh, herregud.
อร่อยเลยใช่ไหม
Mm.
เดี๋ยวจะเอาผักลง หมู
อือฮึ
ลงไปเลยรอบนี้
อือฮึแล้วก็ต้องอาไปสุกี้
กินน้ำกันนะจ้าทุกคน
อือฮึ สุดยอด
น้ำซุปอร่อยปะ
อือฮึ
Åh, satt i halsen.
น้ำซุปอร่อยทุกครั้ง
น้ำซุปอร่อยทุกครั้ง ไม่รู้แม่ใส่อะไรมั่งถึงอร่อย
อือฮึ
Det är så gott så jag gråter.
ต้มรอบที่สองจ้ะ
ข้างนอกโอ้เย็นมาก
ข้างนอกหนาวมาก
หนาวมาก เดินไม่ได้ เดินไม่ได้หนาวมาก
ทำไม
น้ำหวานบลูเบอรี่
อันนี้ของใครของพ่อเหรอ
Tack du.
น้ำหวานนะ <laughs> ที่อเล็กเฮ็ดจ้ะ
อืม
Resten är till mig etterpå.
ฮะ
Jaså?
Resten är till mig.
Jaså?
งานของอยู่
โอ้ซุปร้อน
ซุปร้อนๆอร่อยดีทุกคน
ๆอือหือ
เอาทัพพีให้แม่โอ้ยไปตัก หม้อนี้แน่นมาก คนนิดเนาะ
Oh, full? <laughs> But no problem, soon one day. Tack. Vart var ditt papper?
สะใจเลยหม้อนี้
เกมหมดแล้ว
ฮะ รอแป๊บเล็กอันนี้ยังไม่สุกลูก สุดยอดเลย ตักเลยอ่ะพ่อ
ตักเลย
Nej, Alexander kan börja. Alex.
มันเข้าไป
ตักเลยใครตักก็ตักไป
Där först.
Ja,
Första. Ta här
ในหม้อที่สองจ้ะ
หม้อที่สองกึ๊บแซ่บ
Tycker ni om räkbollarna eller?
Nej.
Fiskbollar va?
Fiskbollar är bättre.
Då tar jag lite mer räkor här. Så här.
เผ็ดบอแม่ไม่ใส่พริกเยอะเนาะ
ไม่ใส่พริก50 อันเลย
Alex,
ท้อนหยัดไฟนะ
Jag har din telefon, jag tror det blixtrar ut.
Vem ser att du ska ligga här?
ไม่เป็นไร
มันแซ่บ วันนี้วันศุกร์เลย Några sommarferie. Jag skojar.
หมูอยู่ไหนอยู่นี่
Här.
Tog du allt kött?
Nej, två bitar.
Åh.
Men.
Jag är klar!
Oj, så.
มีผักเยอะมากตรงนี้แม่เห็นบ่
อืมเอา
ไม่ชอบได้ไหม
เอาเลย
โอ้ my god ผักบุ้งเยอะ
ทานแหนบไอ้นี่หน่อย
Jag gjorde det. Det är ju nästan ingenting.
หมูอยู่ไหนอะ
นี่ไงหมูลูก
โอ้ เนื้อ Så. ขอบคุณครับอีแม่ไปนี่วางที่แม่เพราะว่าแม่จะใช้ด้วย แล้วก็ใส่ซุปอีก ซุปอีกอีลิตร
ซุปอร่อยดีเนาะ เดี๋ยวให้พ่อไปเอาน้ำซุปมาอีกครับพ่อ
อือฮึ
Hämtaซุปหน่อยป๊าป๊า
Ja, det ärไหม
Pappa.
ดู
ใครเอาหมู
Jag vill jättegärna ha lite mat.
Ja.
เอามาเอาเล็ก
Men jag har, mamma, jag behöver inte, jag har ganska mycket mat.
แมทธิวมีเยอะแล้วใช่ไหมหมู
ได้ไง ได้ครับ
มาแม่ ตักให้ลูก
Inte kött, men jag har fett mycket mat på min.
ได้ครับ
แมทเอาหมูวะลูก
ไม่ต้องเอาไหมไม่เอาได้ครับเพราะมันจะมีอาหารเยอะครับ
โอ้ให้แม่เอาเหรอแม่กินลูกชิ้นเพราะว่าแมทธิวกับอเล็กไม่กินลูกชิ้นครับ
ไม่เอาหมูได้ครับ
แม่กับพ่อกินลูกชิ้น ใส่ไปพ่อ
Allting.
นั่นแหละ
Ja, ska man inte hälla så.
โซยา
Vill du ha mer?
นะนุก โอเค กินไปเติมไปจ้ะ นุ่มๆเพิ่นมักหมูจ้ะส่วนข่อยกับอีพอนี่กินลูกชิ้นจ้ะมักลูกชิ้น เป็นแบ่งไป
อือฮึ
แซ่บบ่แมทธิว
อืม
ดีแล้ว
Kolla vilken mat du tog.
Ja.
Jag tänker inte på hur mycket mat jag tog. Fett mycket sallad. ผักบุ้งเยอะมากเลย
กินผักเยอะๆนะ
ครับ
ดูผักกาด
เห็นบ่ทุกคน บ่
กินเลย แซ่บๆ หมดพี่น้อง
Nej,
เหลือทั้งนั้น
<laughs>
ก้มหน้าก้มตาอร่อยเลยนะอะไร
Alexia speaking food, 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 food.
หยองเอ้ย อิ่มเหรอ กินให้หมดนี่นะพ่อกับแม่อิ่มนะ อิ่มยัง
อร่อยมาก
เนี่ยอิ่มยังยังลองกินให้หมดนะ จ้าทุกคนก็เป็นโอ้มันนี่เป็นอาหารแบบห่อนๆเนาะจ้ะสุกี้ยากิสองหม้อพี่น้องจ้าเติมสองเชื้อนั่นล่ะ ก็อากาศติดลบจังสี่กะอุ่นขึ้นมาแน่จักหน่อยนะจ้ะนั่นล่ะพอกันไหมนะจ้าขอบคุณสุภูสุขคนที่แวะทักทายคลิปวิดีโอสม่ำเสมอจ้ามื้อนี้สำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
โทษครับบ๊ายบาย
Bye bye.